ดีค่ะพี่น้องชื่อนีพัทยาสุวรรณนะคะวันนี้ข้าพเจ้าจะมาเป็นพยานและขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนาะ ตัวของข้าพเจ้าเองกับสามีเนาะเราแยกกันนอน ตั้งแต่ลูกเราอยู่มหาลัยปีหนึ่งด้วยเหตุผลบางอย่าง ในความคิดของข้าพเจ้าเนาะแล้วพอเรามาอยู่โบสถ์ไฟนะได้รับการหนุนใจจากอาจารย์ว่าเราต้องกลับมา นอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยและข้าพเจ้าก็ยังดื้ออยู่ตอนนั้นก็ยังมีเหตุผลส่วนตัวของตัวเองเนาะแต่ก็ตัดสินใจ
เอเมน
กลับมานอนด้วยกันแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้นำของเราเนาะให้เรากราบสามี ใหม่ๆนะข้าพเจ้าฝืนมากพี่น้อง มันมีอะไรหลายอย่างในชีวิตของเขาในความเป็นเนื้อหนังของเราในความไม่ยอมของเราเนาะ ข้าพเจ้าก็กลับไปอย่างนั้นนะผู้นำให้กราบก็กราบ และข้าพเจ้าก็เริ่มกลับใจทำไมข้าพเจ้าเริ่มกลับใจเนื่องจากข้าพเจ้ามาแคร์มาโบสถ์แล้วก็ ฟังคำสอนของอาจารย์ทุกๆวันก็เหมือนว่าเราถูกสกอตไบรท์ขัดชีวิตของเราเนาะ ขัดทุกวันอะเอาตอนเช้าข้าพเจ้าทำงานก็จะเอาคำเทศของอาจารย์ใส่กระเป๋า สิ่งนั้นมันก็ขัดชีวิตของเราเราก็สะดุ้งทุกครั้งที่อาจารย์เทศนาเนาะก็จะหนุนใจจะเทศนาก็ขัดชีวิตของเราอีกเนาะมันอยู่ไม่ได้พี่น้องมันอยู่ไม่ได้เราอยู่โบสถ์ไฟนะมันอยู่ไม่ได้สิ่งที่ไม่ถูกต้องหรืออะไรมันอยู่ไม่ได้เพราะวิญญาณกัน มันจะต่อสู้กันเสมอแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะยอมให้เนื้อหนังหรือพระวิญญาณชนะข้าพเจ้าก็บอกว่าพระเจ้าค่ะลูกไม่อยากจะอยู่แบบ คนอื่นถูก rapture ไปแล้วแล้วข้าพเจ้ายังไม่ถูก rapture ข้าพเจ้าไม่อยากอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าแล้วไม่มีบำเหน็จอะไรเลย ข้าพเจ้าก็จะสำรวจชีวิตของข้าพเจ้าว่ามีอะไรที่ผิดพลาดมีอะไรลูกแตะต้องสิทธิหน้าของใครมีความบาปไหนและพยายามที่จะรักษาชีวิตอยู่กับคนหมู่มากแล้วก็ในความเป็นมนุษย์เรามีพลาดเนาะพี่น้องแต่ว่าเรากลับใจได้เร็วเมื่อเราอยู่ โบสถ์ไฟเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าเรามารับคำสอนทุกวันพุธทุกวันเสาร์และทุกอาทิตย์และทุกวันที่เราฟังอาจารย์มันเป็นการขัดเกลาชีวิตและหลังจากที่ข้าพเจ้าตัดสินใจกราบเท้าสามีด้วยหัวใจนอบนอบที่แท้จริงแล้วบอกพระเจ้าว่า ข้าพเจ้าจะไม่แตะต้องสิทธิอำนาจเพราะว่าพระเจ้าตั้งผู้ชายเขาเป็นหัวถึงแม้ข้าพเจ้าจะทำงานหรือดูมีรู้ก็คิดตัวเองมีความสามารถกว่าเขาอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่พระเจ้าตั้งผู้ชายไว้เป็นหัวเป็นผู้นำเราต้องเคารพสิทธิอำนาจข้าพเจ้าก็นอบนอบสิ่งที่ข้าพเจ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวคือเราไม่ทะเลาะกัน
อาเมน
เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและสิ่งที่ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าคือข้าพเจ้าเคยอธิษฐานเผื่อสามีเมื่อ10 กว่าปีว่าข้าพเจ้าอยากเห็นสามีออกทำงานพันธกิจซึ่งตอนนั้นสามีของข้าพเจ้ายังไม่มีความเชื่อยังเป็นผู้เชื่อใหม่ แต่ข้าพเจ้าได้ประกาศอธิษฐานไว้เมื่อ10 กว่าปีมันก็เห็นเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเขาก็มีโอกาสได้
โอ้ยขนลุกจ้าลูกขอ จ้าลูกรับแล้ว
พระเจ้าได้ใช้เขาในงานพันธกิจที่มาอยู่ที่นี่ เขาไปงานพันธกิจที่ฝางกลับมาเขาก็ต้องมาส่งข้าพเจ้าไปทำงานเพื่อเราจะมาแคร์วันเสาร์ผู้รับใช้ต่อ คือไม่มีคำบ่นอะไรออกจากปากของพี่ล่าแล้วก็เขาก็เต็มใจแล้วก็ครอบครัวเรามีความสุขกับพี่น้องคือเราไม่ทะเลาะกันแล้วก็ข้าพเจ้าก็ คือทำตัวเองว่าเราคือสีข้างของเขานะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่น้องกว่ามันจะทำได้ขนาดนี้ต้องถูกขัดอย่างมากเราจะถูกขัดได้ก็คือเราต้องมารับพระวจนะพี่น้องรับการล้างอยู่เสมอเนาะมันจะต้องถูกข้าพเจ้าบอกว่าพระเจ้ามีตัวอะไรในลูกมีอะไรที่ไม่ถูกต้องมีคำสาปแช่งใดพระเจ้าออกให้หมดเลยลูกไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ลูกไม่อยากที่จะพระเจ้าไม่ได้รับเกียรติในชีวิตของลูกอ่ะลูกอยากให้เขาเห็นเราแล้วก็เห็นครอบครัวของเราแล้วพระเจ้าได้รับเกียรติลูกอยากเป็นแบบนี้ก็ให้ถามพระเจ้าเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าหนุนใจพี่น้องว่าเรามาถูกที่ถูกทางคริสตจักรที่นี่เป็นคริสตจักรที่สอนตรงแล้วก็ แม้มันเนื้อหนังเราจะเจ็บปวดเนาะพี่น้องรับเถอะพี่น้องแล้วเราจะเห็นผลดีเกิดขึ้นและเราจะได้กินผลดีค่ะพี่น้อง
ถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเยซูอยากหนุนใจพี่น้องให้กลับใจจากความบาปและต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพี่น้องนะครับอธิษฐานว่าตามผม ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ส่งพระเยซู ลงมาในโลกนี้ มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน รับความบาป รับความตาย โรคภัยไข้เจ็บ ความยากจน สิ่งร้าย คำสาปแช่ง บนตัวของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ประทานสิ่งดีให้แก่ลูก รวมถึงการรักษาโรค ชีวิตใหม่ ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ ลูกขอกลับใจจากความบาป เชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ และลูกจะเดินกับพระองค์พระเยซูคริสต์ ไปตลอดชีวิต ในนามพระเยซู เอเมน สรรเสริญพระเจ้าแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรเราพบกันในงานประชุมฟื้นฟูและพบกันในคำสอนอื่นๆนะครับเข้ามาฟังเป็นประจำเพิ่มความเชื่อนะครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องอยากเห็นพี่น้องเข้มแข็งเติบโตมีชัยชนะ และเป็นที่ใช้การได้ของพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณมากที่มาใช้เวลากับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ